สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้ค่ะ ด้านหน้า จะเปิดช่องละ4เมตรในส่วนของระเบียง3เมตร50ในส่วนของตัวบ้าน4เมตรและด้านหลังนะคะก็จะยื่นออกไปอีกนะคะในส่วนของด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังนี้จะยื่นออกไปอีก2เมตร50นะหลังนี้กว้าง8เมตรยาว14เมตรพื้นที่ใช้สอย112ตารางเมตรค่ะ ส่วนของเหล็กนะคะจะใช้เหล็กทั้งหมด3ขนาด เหล็กอเสนะคะอเสคอเสาจะใช้ขนาด4นิ้วคูณ3จันทันก็จะใช้เหล็ก3นิ้วคูณ2ในส่วนของแปนะคะเป็นแปเหล็กกล่อง ขนาดนิ้วคูณ2ค่ะ ด้านหน้าระเบียงหน้าบ้านนะคะก็จะใช้เสานะเป็นเสาไม้ ทั้ง3ต้นเลยตอนนี้ใส่ไปแล้ว2ต้นเนาะเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะตรงกลาง มุงด้วยหลังคาสันไทยสีฟ้าครอบข้างสีฟ้าหลังนี้กว้างมากๆเลยนะพื้นที่ใช้สอย112ตารางเมตรกว้างๆ ความกว้างของระเบียงนะคะอยู่ที่4คูณ3เมตร50นะ ด้านหน้าสูงเมตร30ไล่ระดับไปนะคะอยู่ที่บนคานคอเสานะเสาสุดท้ายตรงนี้ หลังนี้ใช้เสาสำเร็จนะคะเป็นเสาหน้า6ทั้งหมด9ต้นความสูงของเสา3เมตร50ฝังลงดินด้วย50เซนติเมตร เสาไม้ด้านหน้าความสูง2เมตร50ค่ะในส่วนของด้านหลังอีก3ต้นนะก็ยังไม่ทราบว่าเจ้าของจะใช้เสาหน้าอะไรเนาะแต่ในส่วนของตัวบ้านก็จะเป็นเสาหน้า6นะทั้งหมด9ต้นจะเทคานคอดินนะความสูงของคานคอดินจะอยู่ที่20เซนติเมตรความสูงนะคะหลังจากที่เทคานคอดินแล้วความสูงจากพื้นถึงคานคอเสานะคะจะอยู่ที่2เมตร80ค่ะ ระเบียงหน้าบ้านเสาไม้คุณช่างก็จะเทพุดดิ้งแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งเสาไว้บนพุดดิ้งแบบนี้เลย ระเบียงหน้าบ้านจะใช้เสาไม้ทั้งหมด3ต้นนะคะตอนนี้ก็ตั้งไปแล้ว2ต้นเนาะก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่งหลังนี้โครงสร้างเหล็กทั้งหลังค่ะ พื้นที่ใช้สอยโล่งกว้างมากสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของจะกั้นทั้งหมด2ห้องนะคะ เป็น2ห้องนอนเนาะ ความกว้างของห้องนอนจะอยู่ที่4คูณ4เมตรทั้ง2ห้องค่ะ อันนี้สนัดให้ดูงานโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเหล็กทั้งหลังค่ะสันไทยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณช่างเองนะคะ ชื่อช่างพรนะคะ เป็นบ้านของช่างเองเลยนะคะ ภายในบริเวณบ้านโล่งกว้าง หลังนี้กว้างจริงๆนะ กว้างมากเลย ความกว้าง8คูณ14เมตรนี้ถือว่ากว้างมากนะคะ ตอนนี้นะคะสนะก็ยืนอยู่ทางด้านหลังบ้าน ด้านหลังนะคะที่เห็นไม้ค้ำไว้นี้ เป็นในส่วนของด้านท้ายสุดเลยนะคะ ด้านท้ายนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่8คูณ2เมตร50ด้านหลังนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวนะ ไม้ค้ำไว้นี้นะคะ เจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้ซื้อเสามานะคะ ตรงนี้มาดูอีกทีว่าเจ้าของบ้านจะใช้เสาหน้าอะไรเนาะ8คูณ2เมตร50ค่ะด้านหลังนี้ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะ บ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปเป็นบ้านของคุณช่างเองเลยนะคะ คุณช่างพรบ้านหนองบอนสำหรับผลงานของช่างพรบ้านหนองบอนนะสนะก็ลง2คลิปแล้วนะคะ เป็นโครงสร้างบ้านแอนร้านค้า1หลังนะคะ แล้วก็มีบ้านหลังคา1สเต็ป1หลังก็เป็นทีมงานช่างพรเช่นกันนะคะ และหลังนี้ก็เป็นบ้านของคุณช่างเอง สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้นะสนัทก็จะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนของค่าอุปกรณ์สนัทได้สอบถามคุณช่างแล้วเนาะในส่วนของค่าอุปกรณ์ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ 67,000 บาท 67,000 บาทแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะ 67,000 บาทนี้คุณช่างยังไม่รวมค่าแรงเนาะ ในส่วนของค่าแรงช่างสนัทจะมาแจ้ง FC ทุกคนทุกท่านอีกครั้งใน EP ต่อไปในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ